สวัสดีครับเพื่อนๆสบายๆพากินวันนี้ กินกันง่ายๆนะวันนี้ อยากกินข้าวไข่ดาว กรอบๆร้อนๆนี่ ฝั่งนี้2ใบนะเนี่ย แล้วก็ข้าวโปะไปฮะง่ายๆแบบนี้ถ้ากลัวจะจืดเรายังมีน้ำจิ้มอันนี้เหลืออยู่ทำไว้เมื่อคืนราด ป๊าแบบนี้ ว้าว แบบนี้ ขออนุญาตรับประทานอาหารมื้อนี้ครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 10 ตุลาคม 2567 ครับผม ทานข้าวกันครับผม มาขออนุญาตสลับกล้องหน้าไปทานข้าวกันครับผม สวัสดีอีกทีฮะ ก็ <laughs> เพิ่งจะซักผงซักผ้าเสร็จนะ อากาศข้างนอกฝนก็จะตกเนาะ ใครที่ น้ำท่วมก็ ขอให้น้ำลดไวๆนะฮะ แล้วก็เก็บของขึ้นที่สูงเนาะ ดูข่าวคราวนะฮะ ใครที่ยังน้ำไม่ท่วมก็ ดูข่าวคราวให้ดีๆนะว่าน้ำจะ มาผ่านมาอะไรเมื่อไหร่ก็เก็บของขึ้นที่สูงนะ แล้วก็ สับฟงสับไฟเนาะ แต่ก็เป็นห่วงทุกคนนะครับ มาทานข้าวกัน ทานกันง่ายๆนะ อยากกินข้าว โอ้โห ถ้วยมันเล็กไปไหมเนาะ อยากกินข้าวไข่ดาวร้อนๆทำอะไรให้ตัวเองลำบากอีกแล้วครับผม <laughs> เดี๋ยวประหยัดจะประหยัดถ้วย กลายเป็นยากไปอีก ต่อเจ้าทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากครับ <laughs> ทานด้วยกันมา ง่ายๆ แต่ก็อร่อยนะ อร่อย ต้องใช้ทักษะในการกินข้าวนิดนึง เป็นการกินแบบมีสติ มันจะได้เขาจะได้ไม่หกไง กินแบบมีสติอ่ะ ยอด อร่อยนี่ ลำแต่เจ้า เราก็เป็นคนเหนือนะ ขอให้ น้ำ แห้งเร็วๆเนาะ ทางเชียงใหม่อ่ะ โอ้โห โอเค เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ อย่าลืมหาข้าวทานกันด้วยนะ นึกว่ากว่าจะได้ทานข้าวเช้าก็ ผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผม เพิ่งตื่นนะโม สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนแล้วลูก สวัสดีครับ มารยาทดีหน่อยเร็ว มีมารยาทด้วย เร็ว สวัสดีครับ เร็วเร็ว เดี๋ยวให้ป้าพูดหลายรอบ สวัสดีครับ เขาเพิ่งตื่นไง สวัสดี อ๋อ จะกินข้าวเหรอ อ๋อ จะกินข้าว อ๋อ กินไข่ อ๋อ ป้อนป้อนป้อนเหรอ เอาเนี่ยเหรอ จริงๆหรือเปล่า อย่าคายนะ มาเร็ว เคี้ยวยำยำยำโอ้โหอร่อยอร่อยโอ้หิวตื่นมาก็หิวธรรมะไม่ให้ทุกข์วันนี้สั้นๆครับผม ปลดเปลื้องคำว่าตัวกูของกู เวลาคนเราคิดถึงแต่ของทุกอย่างเป็นของเรา มันก็จะเครียดเราต้องคิดว่าของที่เขาเป็นของเรา มันก็จะเป็นของเรา ของที่ไม่ได้เป็นของเรา เราก็จะไม่ได้ครอบครองเนาะนั่นแหละฮะปลดเปลื้องความเป็นตัวกูของกูทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ของเราครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีนะฮะ ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนครับ Have a nice day. Bye Bye. เอาอีกใช่ไหม นะครับฝากติดตาม